มิสเตอร์คลัช กัปตันคลัช
มันชาเกมอยู่ค่ะ
ดูที่สมราคาไหม สมไหม ข้ามสวยแล้ว ยิง
ลำบาก
โอ้โห ลงไปได้ยังไงเนี่ย เกมมันกำลังระทึก แบรนสัน ปอซิงกิส โดนโยก มิเคลช่วยหน่อยไหม เฟดนอนยิง
มิเกล
โอ้โห
จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถดูเกม เอ็น บี เอ แล้วก็เชียร์ไปพร้อมๆกับเพื่อน
มันแน่นอน
เตรียมพบกับ เอ็น บี เอ Payback Official Partner ของ เอ็น บี เอ เป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้ทุกคนได้ดูเกม เอ็น บี เอ พร้อมฟังการพากย์ไทยของพวกเราทั้งสองคน
เพื่อนๆสามารถร่วมเชียร์และก็ร่วมพูดคุยกันแบบสดๆ เพราะความสนุกของการรับชมกีฬาก็คือการได้รับชมไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น เพียงคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์สมัครเป็นสมาชิกของช่อง twenty-three Mania เท่านี้เองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถดูเกมไปพร้อมกับพวกเราแล้ว อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันพี่เดก็มีกันทุกคนเช่นเคยค่ะ และแล้วค่ะ เราก็ได้คู่ชิงสายของทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง สี่ ทีมนี้นะคะล้วนแล้วแต่รอแชมป์กันมานานแสนนาน แต่ก่อนที่พวกเขาจะไปจุดนั้นได้ต้องผ่านรอบนี้ไปให้ได้ก่อน วันนี้ไม่มีเกมการแข่งขันนะคะเลยเป็นโอกาสที่เหมาะเลยค่ะ ที่เราใช้ เอ็น บี เอ มาฟันธงว่าเขาคิดอย่างไรบ้างสำหรับนัดชิงสาย ใครจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้าไป เอ็น บี เอ Finals สถิติของเราในช่วง Play-off นะ เอ็น บี เอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
รอบที่ผ่านมาครับ
ใช่รอบที่ผ่านมาค่ะ คือฝั่งตะวันตกนี่คือถูกบท ฝั่งตะวันออกผิดบท และสำหรับนัดชิงสายนี่นะคะ มีความมั่นใจมากแค่ไหนคะ
มั่นใจมากครับ
ขอเสียงดังๆหน่อยสิคะว่า
มั่นใจมากมาก
<laughs> โอเคเราพร้อมหรือยังคะ
พร้อมมาก
แล้วเพื่อนๆล่ะคะ พร้อมหรือยังถ้าหากว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เช็คนิดนึงว่าตอนนี้เพื่อนๆค่ะ มี เอ็น บี เอ League Pass หรือยัง มี Payback หรือยัง ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ยังไม่มี เอ็น บี เอ League Pass เป็นของตัวเอง ยังไม่เคยฟังพวกเราบรรยายไทยใน Payback ต้องรีบแล้วค่ะมีในรายละเอียดทั้งหมดตูจะใส่ไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่างนะคะ ตอนนี้ เอ็น บี เอ League Pass ค่ะ เพียง สามร้อย บาทเท่านั้น สมัครนะตอนนี้เพื่อนๆน่าจะได้ดูจบยัน เอ็น บี เอ Finals แล้ว ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์วันนี้นะคะ ขออีกนิดนึงค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย หากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ เริ่มมาที่ฝั่งตะวันออกก่อนเลยค่ะ อินเดียนาเพเซอร์กับนิวยอร์ก knicks คิดอย่างไรคะ
สำหรับคู่นี้นะครับถือว่าเป็นคู่กัดคลาสสิกตั้งแต่ยังยุคไนน์ตี้
อืม
เลย ย้อนกลับไปตอนนั้นนอกจากจะต้องต่อสู้กับไมเคิลจอร์แดนและก็ชิคาโกบูลส์นะครับทั้งสองทีมยังต้องห้ำหั่นกันเองด้วย การเจอกันในซีรีส์เพลย์ออฟครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งที่ เก้า ในประวัติศาสตร์ของทั้งสองทีม แปด ครั้งก่อนหน้านี้เป็นเพเซอร์สครับที่ชนะ ห้า แพ้ สาม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนับเอาเฉพาะนัดชิงสายนะครับทั้งสองทีมเจอกันทั้งหมด สาม ครั้ง จาก แปด ครั้งที่เจอกันก่อนหน้านี้ สาม ครั้งที่ว่าเป็นนิวยอร์ก knicks นะครับชนะ สอง แพ้ หนึ่ง คู่นี้เนี่ยมีตำนานมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรจจี้มิลเลอร์นะครับที่ทำ ยี่สิบห้า แต้มจาก สามสิบเก้า แต้มของตัวเอง แล้วก็มีการทำท่าบีบคอใส่สไปค์ลีซูเปอร์แฟนของนิวยอร์ก knicks หรือว่าจะเป็นตัวของเรจจี้มิลเลอร์นะครับที่ทำ แปด แต้มในช่วง เก้า วินาทีสุดท้ายแพทริกอีวิงกดระดับ ยี่ สิบ แต้ม ยี่สิบ rebound นะครับในเกม เจ็ด พาทีมเข้าสู่ NBA Final สำเร็จ หรือว่าจะเป็น แอล เจ ครับ Larry Johnson ยิง โฟร์ point play นี่คือตำนานทั้งสิ้นเลยนะครับที่เกิดขึ้นในฤดูกาลปกติปีนี้นะครับทั้งสองทีมเจอกันทั้งหมด สาม ครั้งเป็นนิวยอร์ก knicks ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง แต่ทั้ง สาม ครั้งนะนิวยอร์ก knicks ไม่มีมิเชลโรบินสันอยู่ในเกมการแข่งขันนะครับแล้วก็คาร์ลแอนโทนีทาวน์ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มเฉลี่ยมากที่สุดของทีมนะครับ สามสิบจุดสาม แต้มต่อเกม ในขณะที่ทางฝั่งของอินเดียนาเพเซอร์สเป็นเบเนดิกต์แมทรินที่ทำแต้มเฉลี่ยมากที่สุด ทั้ง สอง ทีมในเวลานี้ถือว่าเป็นทีมที่ร้อนแรงมากๆนะครับเรียกว่ามาแรงถูกที่ถูกเวลามากๆเลยการเล่นทุกอย่างถือว่าเป็นการเล่นที่ลงตัวทำให้ทั้งสองทีมสามารถผ่านเข้าสู่นัดชิงสายได้ และในซีรีส์นี้สำหรับเพื่อนๆ และก็แฟนๆ ที่ไม่ค่อยชื่นชอบการยิง สาม คะแนนสักเท่าไหร่นะครับซีรีส์นี้คือคำตอบ เพราะว่าทั้ง สอง ทีมเป็น สอง ทีมที่ไม่ได้มีการพยายามยิง สาม คะแนนมากขนาดนั้นเพเซอร์เนี่ยอยู่ในอันดับ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตลอดเลยนะครับในการพยายามยิง สาม คะแนน ในฝั่งของนิวยอร์ก knicks อยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ท้ายตารางนี่ถือว่าต่ำมากๆนะครับดังนั้นในซีรีส์จะต้องเป็นการต่อสู้ที่สนุกและก็เป็นเกมแต้มต่ำไม่ได้แตกต่างกับยุค nineties เลย
ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ ที่นิวยอร์ก knicks แพ้ต่อเพเซอร์ไปส่วนหนึ่งเป็นเพราะอาการบาดเจ็บของผู้เล่นค่ะจูเลียสแรนโดผ่าไหล่นะคะ ปิดเทอมไปตั้งแต่ก่อนเพลย์ออฟด้วยซ้ำไป ในซีรีส์ที่แข่งกันนะคะเจเรนบรันสันกระดูกบริเวณนิ้วโป้งหัก จอชฮาร์ตเจ็บกล้ามเนื้อลำตัวโอจีแอนโดบีเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหลังค่ะ ไม่ไหวจริงๆนะคะในซีรีส์นั้น
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับ นักกีฬาหลายต่อหลายคนนะครับ เจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานแต่บัดนี้นิวยอร์ก
อืม
knicks เนี่ยถือว่ามีโอกาสล้างแค้นนะครับ แต่การเจอกันครั้งนี้เนี่ยถือว่านิวยอร์ก knicks มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าทีมของพวกเขาไม่มีจูเลียสแรนโดไม่มีดอนเต้ดิวิเชนโซแล้ว แต่กลับกลายเป็นคาร์ลแอนโทนีทาวน์นะครับ และคาร์ลแอนโทนีทาวน์ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลย รวมไปถึงมิเคลบริจิตเข้ามาด้วย มันจะยิ่งทำให้match-up ในการเจอกันของ สอง ทีมนี้เนี่ยสร้างปัญหาให้กับเพเซอร์สมากๆนิวยอร์ก knicks ในเวลานี้ถือว่ามีนักกีฬาหลากหลายมากนะครับที่จะสลับดาหน้ากันมาประกบกดดันใส่ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันไม่ว่าจะเป็นตัวของเจเรนบรันสันเองจอชฮาร์ตหรือว่าจะเป็นอย่างมิเคลบริจิตรวมไปถึง โอ จี อนูโนบีด้วยสลับกันได้หมดเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับว่าเพเซอร์จะรับมือยังไง เช่นเดียวกันว่าทางเพเซอร์จะมีการใช้ตัวประกบยังไงครับ เพราะว่ามันมีmatch-up หนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆจับตาดู นั่นคือในส่วนของมิเคลบริจิตที่เข้ามาใหม่เนี่ยแหละ ถ้าเกิดทางเพเซอร์นะครับใช้แอนดรูเนมฮาร์ดไปประกบใส่มิเคลบริจิตรูปร่างเสียเปรียบ
ค่ะ
เจอมิเคลบริจิตกระโดด take ยิงใส่หน้า เอายิงบอลข้ามหัวไปได้อย่างแน่นอน ดังนั้นทางเพเซอร์มีโอกาสที่จะใช้แอรอนเนสมิธครับประกบใส่มิเคลบริจิตจุดนี้เนี่ยแหละครับถ้าเกิดมีการสื่อสารการเล่นเกมรับการสลับตัวประกบกันไม่ดี มันอาจจะกระทบไปถึงตำแหน่งอื่น เช่นคาร์ลแอนโทนีทาวกับมาร์สเทอร์เนอร์นี่ก็เป็นอีก match-up หนึ่งที่เพื่อนๆต้องจับตาดูกันให้ดี ถ้าเกิดเพเซอร์สลับตัวประกบกันไม่ดีนะครับมันอาจจะทำให้คาร์ลแอนโทนีทาวได้เปรียบในการเล่นเกมบุก เพราะว่าถ้าเกิดสลับตัวประกบไม่ดีคาร์ลแอนโทนีทาวจะได้เปรียบทันที จุดนี้เนี่ยมันก็จะวนกลับมานะครับสมมุตินะครับว่าเพเซอร์ใช้แอรอนนีสมิธประกบมิเคลบริจิตแอนดรูเนมฮาร์จะต้องไปประกบใส่เจเรนบรันสันย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาแอนดรูเนมฮาร์เนี่ยกดดันเจเรนบรันสันไม่ดีเลยนะครับ เจอเจเรนบรันสันเนี่ยยิง field goal ระดับ ห้า สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำแต้มเป็นว่าเล่นเลย นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่อาจจะส่งผลกับซีรีส์ก็เป็นไปได้ แน่นอนนะครับว่าในซีรีส์นี้เนี่ยเราจะต้องเห็นการนำทีมของไทริส แฮร์เบอร์ตันกับจาเรน บรันสัน สองคนนี้คือนักกีฬาอันดับหนึ่งของทีม แต่มันไม่ได้หมายความว่านักกีฬาสองคนนี้จะเป็นตัวชี้วัดอย่างเดียวนะครับ เราจะต้องไปมองนักกีฬาคนที่สอง ผู้เล่นอันดับสอง ผู้เล่น role player ผู้เล่นทัพเสริมต่างๆ ในจุดนี้เนี่ยทาง Pacers ได้เปรียบ New York Knicks pace ในการเล่นก็สำคัญนะครับ Indiana Pacers ถือว่าเป็นทีมที่มีการเล่น pace ที่เร็วมากๆเลย จุดนี้เนี่ยแหละเราจะต้องมาดูการเล่นเกมรับของ New York Knicks ว่าจะโดน pace ของ Pacers ที่เล่นเร็วขนาดนี้เนี่ยโดนเผาจนหลุดการเล่นเกมรับของตัวเองหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน ปัจจัย X ของซีรีส์นี้นะครับส่วนตัวมองว่าในฝั่งของ New York Knicks เนี่ยน่าจะเป็นจอช ฮาร์ตถ้าเกิดเขายังคงเป็นจอชกระต่าย Energizer Hart ให้กับทางทีม New York Knicks ได้อย่างต่อเนื่องนะครับช่วยเล่นเกมรับช่วย rebound ช่วยเกมสวนกลับเร็วช่วยยิง สาม คะแนน อันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ ในส่วนปัจจัย X ของ Pacers นะครับส่วนตัวยกให้เป็นแอนดรูว์เนมฮาร์ด
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดแอนดรูว์เนมฮาร์ดสามารถแบ่งเบาภาระการเล่นของไทริสแฮร์ริเบอร์ตันนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้าง play ไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนการทำแต้มต่างๆ ช่วงบีบๆ ช่วงยากๆ เรามักจะเห็นแอนดรูว์เนมฮาร์ดเนี่ยเป็นตัวแสบ อย่างที่พวกเราเรียกกันว่าแอนดรูตัวแสบเนมฮาร์ดเนี่ยแหละครับโอ้โหถ้าเกิด สอง คนนี้เนี่ยคนไหนมีผลงานที่ดีมากกว่ากันนะมันอาจจะส่งผลให้กับซีรีส์อีกจุดหนึ่งเลย ดังนั้นครับในซีรีส์นี้แม้ว่านิวยอร์ก knicks จะเป็นรองในส่วนของทัพเสริมทัพสำรองพวก bench player ต่างๆ แต่ในฤดูกาลนี้นิวยอร์ก knicks เนี่ยไม่ได้มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ เราจะเห็นเลยว่าปีนี้เนี่ยพร้อมกว่าปีที่ผ่านมาคาร์ลแอนโทนีทาวมาเสริมเกมบุกมาช่วยการ rebound ร่วมกับมิเชลโรบินสันจุดนี้เนี่ยน่าจะสร้างปัญหาให้กับทางเพเซอร์สได้มาก โอ จี อานูโนบีครับ อดีตเพื่อนร่วมทีมกับพาสคาลเซียคัมสองคนนี้น่าจะเป็น matchup ที่น่าดูและก็สนุกมากๆ เชื่อว่าพาสคาลเซียคัมจะไม่ได้เล่นง่ายแบบในซีรีส์ที่ผ่านมาอย่างแน่นอน รวมถึงนิวยอร์ก knicks เนี่ยยังสามารถสลับตัวประกบมากดดันใส่ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันได้อย่างที่บอก ในขณะเดียวกันทางเพเซอร์สเองเนี่ยตัวประกบใส่จาเรนบรันสันส่วนตัวยังมองว่ามันไม่ค่อยน่าจะกดดันจาเรนบรันสันสักเท่าไหร่ จุดนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดที่เชื่อว่ามันจะสร้างความแตกต่าง และสุดท้าย เชื่อว่ากัปตันบรันสันครับจาเรนบรันสันเนี่ยแหละจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของตัวเอง สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับทางทีมขึ้นมาครับ พาทีมนิวยอร์ก knicks เข้าสู่ NBA Finals ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบหก ปีนะครับ ครั้งสุดท้ายของพวกเขาคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเกิดทำได้อันนี้สุดยอดมากๆ ก็เลยขอเลือกนิวยอร์ก knicks นะครับผ่านเพเซอร์สเอาชนะไปได้ สี่ต่อสาม ยื้อไปจนถึงเกม เจ็ดกันเลย
อื้อหือฟังดูแล้วเอมิเน่มั่นใจในตัวแคปตันบรันสันมาก ส่วนตัวตูนเองก็มั่นใจในตัวไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเหมือนกันค่ะ
มากครับ
เพราะว่าสำหรับนิวยอร์ก knicks ตูนดูแล้ว แต้มหลักๆมาจากบรันสันแล้วก็ทัพหลัก ถ้าหากว่าอย่างจอชฮาร์ตไม่มาแบบนี้ โอ จี อารุโนบีไม่มา มิเคลบริจิตไม่มา knicks เสร็จแน่ ๆ เลยค่ะ ในขณะที่เพเซอร์นะคะ พวกเขามีการเล่นเกมบุกที่หลากหลาย ผู้เล่นทุกคนสามารถก้าวขึ้นมาช่วยกันทำแต้มได้หมดและในเพลย์ออฟนี้เพเซอร์เป็นทีมที่ยิง สาม คะแนนดีที่สุดอยู่ที่ สี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์แถมในเพลย์ออฟนี้ค่ะเพเซอร์เป็นทีมที่ยิง สาม คะแนนดีที่สุดอยู่ที่ สี่สิบจุด จุดหกเปอร์เซ็นต์ และก็มีผู้เล่นถึง หก คนนะคะทำค่าเฉลี่ยอย่างน้อย สิบ แต้มได้ค่ะ ดังนั้นค่ะ ตูนเชื่อว่าซีรีส์นี้จะเป็นเพเซอร์ที่คว้าชัยชนะไป และก็เห็นด้วยกับเอมิเน่นะ ไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยทั้งหมดเห็นด้วยว่าซีรีส์นี้จะต้องยื้อกันไปถึงเกม เจ็ด แน่ ๆเลยค่ะ
อืม
แต่จะเป็นเพเซอร์ที่สามารถเข้าสู่ NBA Finals ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปีได้อ่าทีนี้เราขยับไปดูคู่ต่อไปบ้างค่ะ
อืม
เราไปขยับไปฝั่งตะวันตกบ้างนะคะ นั่นก็คือ OKC Thunder เจอกับ twolves ค่ะ คู่นี้เอาอย่างไรดีคะเอมิเน่
คู่นี้นะครับย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทั้งสองทีมเคยเจอกันมาแล้วนะครับ แต่ตอนนั้น โอ เค ซี ยังใช้ชื่อว่า Seattle Supersonics อยู่ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเฉพาะ โอ เค ซี ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เจอกันใน Playoff แถมเป็นนัดชิงสายด้วยมันไม่ธรรมดา ภายใต้การนำทีมของนักกีฬายุคใหม่อย่างแท้จริงครับ นั่นคือเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์แล้วก็แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนักกีฬาที่สะสมคอลเลกชัน โอ จี เพราะว่าตอนนี้เนี่ย โอ จี หลายต่อหลายคนไม่รู้ไปพักผ่อนอยู่ที่เกาะไหน หรือว่ากำลังตีกอล์ฟอยู่ที่สนามไหนก็ไม่รู้
ตัวว่าตอนนี้ไม่เหลือ โอ จี แล้วนะ โอ จีหมดไปแล้วจริงๆอะ
ใช่ ถึงบอกว่าการที่เป็นนัดชิงสายคู่นี้นะครับ มันเหมือนกับลงตัวกับยุคที่กำลังผลัดใบอยู่ มันค่อนข้างลงตัวมากๆ
จริงด้วยค่ะ เห็นด้วยกับเอมินเอพูดจริงๆนะคะ อันนี้คือการต่อสู้ของนักบาส gen ใหม่จริงๆค่ะ
อืม
ในฤดูกาลปกตินะคะสถิติที่ทั้งคู่เจอกันคือเสมอกัน สอง ต่อ สอง แต่ในส่วนนั้นไม่สามารถเอาอะไรมาวัดได้เลยนะคะ ในซีรีส์
อืม
Play Off แบบนี้ค่ะ เพราะว่าทั้งสองทีมมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยค่ะ ในส่วนของนักกีฬาอย่าง twolves นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง Julius Randle ค่ะ หรือว่า Donte DiVincenzo OKC Thunder นะคะ ก็ Isaiah Hartenstein กับ Alex Caruso แต่ถ้าหากว่าเราพูดถึงประสบการณ์ในการเล่นนัดชิงสายแล้วเป็น twolves นะคะที่มีประสบการณ์มากกว่าค่ะ เพราะว่าพวกเขาเพิ่งเล่นนัดชิงสายมาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเท่านั้นเองค่ะ
อืม twolves เนี่ยนะครับแม้ว่าจะเสียเปรียบการเล่นในบ้านก็จริง แต่ด้วยความที่พวกเขาสามารถเอาชนะปิดซีรีส์ได้เร็วนะครับทั้งสองซีรีส์เลย สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง มันก็เลยทำให้มีเวลาพักมาก ประกอบกับทาง โอ เค ซี Thunder เนี่ยต้องยื้อไปจนถึงเกม เจ็ด อย่างที่ทุกคนทราบกันดี ก็เลยทำให้ twolves มีเวลาพักนะครับก่อนจะเข้าสู่ซีรีส์นี้เนี่ยห้าวันเต็มๆ และสำหรับซีรีส์นี้ครับเป็นคำตอบของแฟนๆบาสที่ชื่นชอบการเล่นเกมรับ ซีรีส์ที่ผ่านมาคือซีรีส์ที่สำหรับแฟนๆที่ไม่ค่อยชอบชื่นชอบการยิงสามคะแนน
ค่ะ อ่าฮะ
ซีรีส์นี้สำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบการเล่นเกมรับ เพราะว่าทั้งสองทีมถือว่าเป็นสองทีมที่เล่นเกมรับกันเหนียวแล้วก็หนักหน่วงมากๆใช่
โอ้ คงขโมยกัน match up แต่ละ match up นี่โหดมาก
เราจะเห็นการ double team การ rotate player ไปช่วยกันประกบตัวอื่นๆ
ค่ะ
สมมติสมมุติว่ามีการรุม double team เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นการ
อ่าฮะ
rotate ที่เร็ว เราเราจะเห็นการเล่นป้องกันปากห่วงที่เหนียวแน่น รวมไปถึงการป้องกันคนที่ถือบอลอยู่ครับ มันจะเป็นซีรีส์ที่แต้มต่ำสนุกมาก
อืม
การเล่นเกมรับที่หนักหน่วงแบบนี้ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการที่มอบความสุขให้กับแฟนๆบาสอย่างพวกเรา นักกีฬาอันดับหนึ่งของทั้งสองทีมนะครับก็คือ เอส จี เอ กับ Ant-Man เนี่ยแหละใครที่มีผลงานที่ดีกว่านะครับ ใครที่ก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดของซีรีส์ได้ ทีมนั้นมีโอกาสชนะสูงแต่จุดนี้เนี่ยคิดว่าทั้งสองทีมเนี่ยน่าจะใช้ลักษณะคล้ายๆกันก็คือบีบช่วยกันรุมช่วยกันบีบให้นักกีฬาที่ดีที่สุดสองคนนี้เนี่ยถ่ายบอลไปให้คนอื่นเล่นดังนั้นนี่ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับที่จะวัดกันเฉพาะนักกีฬาอันดับหนึ่งไม่ได้มันจะต้องไปมองนักกีฬาอันดับสอง
อ่าฮะ
option สามนักกีฬาสำรองเหล่านี้เนี่ยแหละครับคือความสนุกอย่างแท้จริงแต่ถ้าเกิดวัดถึงประสิทธิภาพในการทำแต้มจุดนี้ เอส จี เอ น่าจะเหนือกว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดแต่แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเองเนี่ยรวมถึง เอส จี เอ เนี่ยเขาก็มีการทำแต้มที่หลากหลายครบทุกมิติดังนั้นการเจอกันของสองคู่นี้เนี่ยมันจริงๆแต่จุดหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆสังเกตนะครับนั่นคือการ turnover ของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดซีรีส์นี้เนี่ยเราคาดว่าเราน่าจะเห็นการ turnover ของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดที่เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าการกดดันการเล่นเกมรับของฝั่ง โอ เค ซี เราเห็นทั้งนิโคลาโยคิชก็ turnover รัวๆเราเห็นจามาลเมอรี่เราเห็นหลายต่อหลายคนเลยนะครับพอมาเจอการเล่นเกมรับที่มันโอ้โหมหาโหดช่วยกันรุมรุมเสร็จไม่พอเปลี่ยนถ่ายตัวประกบดีกันมากๆนี่คือ โอ เค ซี ดังนั้นเราต้องหันไปมองในส่วนของทัพสำรองนะครับทัพสำรองของ T-Wolves หลักๆแล้วก็ยังคงเป็นสามตัวผู้เล่นหลักของพวกเขาก็คือนาสรีด ดอนเต้ ดิวิเชนโซ และก็นิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์แต่นิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์เนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆสักนิดนึงเพราะว่าซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่พิเศษนิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์กับ เอส จี เอ เนี่ยเขาเป็นญาติกัน
อืม
และทั้งสองคนเนี่ยตามข่าวก็คือเติบโตขึ้นมานะครับตัวของ เอส จี เอ เนี่ยให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมที่ผ่านมาเขาบอกว่าตลอดทุกช่วงชีวิตของตัวเขาเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความสำคัญอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในชีวิตมักจะมีนิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์แต่ในซีรีส์นี้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะจัดการตัดหัวงูเขาบอกว่าจะจัดการนิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์แน่นอนอันนี้เป็นศึกญาติร่วมเป็นศึกรวมญาตินะแต่ก็ต้องสู้กันต่อเพราะว่าอันนี้คือการต่อสู้เพื่อทีมแต่แม้ว่า T-Wolves จะใช้สำรองหลักเพียงแค่สามคนก็จริงนะครับแต่ว่าสามคนนี้เนี่ยถือว่าศักยภาพสูงจริงๆในฝั่งของ โอ เค ซี เนี่ยเราจะเห็นว่าพวกเขาเนี่ย deep มากลึกมากมีหลากหลายมีผู้เล่นเลือกใช้เต็มไปหมดเลยบางทีเก้าคนสิบคนอันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของของ โอ เค ซี Thunder มาโดยตลอดในฤดูกาลนี้เราไปต่อกันที่ปัจจัย X ของแต่ละฝ่ายนะครับในฝั่งของ T-Wolves แน่นอนครับยังคงเป็น Julius Randle ที่ในฤดูกาลตอนนี้กำลังถือว่ามีฟอร์มที่ดีที่สุดในชีวิตการเล่น Playoff ของตัวเขาก็ว่าได้นะครับมาแรงถูกที่ถูกเวลาน่ากลัวมากๆไม่ว่าจะเป็นวงในระยะกลางสามคะแนนการสร้าง play กับเพื่อนทำ Triple Double Julius Randle ทำได้หมดเลยเรียกว่าเป็นผู้เล่นที่ทำลายเกมของ แอล เอ Lakers ของ Golden State Warriors ในรอบที่ผ่านมาอย่างแท้จริงและส่วนตัวยังมองด้วยนะครับว่าผู้เล่นที่เป็น match-up ที่น่ากลัวที่สุดของ Julius Randle นั่นคือ Aaron Gordon ก็ตกรอบไปแล้วก็เจ็บไปแล้วดังนั้นมันจะทำให้เกมของ Julius Randle เนี่ยเบาขึ้นเยอะเลย ในฝั่งของ โอ เค ซี Thunder นะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็น Alex Caruso แน่นอนว่า Alex Caruso เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัย X แต่ส่วนตัวขอยกให้กับ Chet Holmgren เพราะว่าเชตโฮมเกรนในการในศึกนี้เนี่ยในซีรีส์นี้ถือว่าเป็นการกลับบ้านเกิดของตัวเขา เขาเป็นคนมินนิอาโปลิสนะครับเติบโตแล้วก็เรียนระดับมัธยมก็อยู่ที่นี่ รู้จักท้องถิ่นเนี่ยรู้จักตัวของเชตโฮมเกรนกันดี บัดนี้ครับเขาได้กลับมาเล่นในบ้าน แต่ว่าอยู่ทีมตรงข้ามนะต้องจัดจัดการทีมบ้านของตัวเอง ย้อนกลับไปตั้งแต่ที่ draft เข้ามาเนี่ยถ้าเกิดทุกคนจำกันได้ ตอนแรกเลยตัวเขาเจ็บเท้า ถ้าเกิดไม่มีอาการบาดเจ็บนั้นนะเกมแรกในชีวิตก็จะเจอกับ twolves แต่มันไม่เกิดขึ้น ดันมาเกิดขึ้นในนัดชิงสายครั้งแรกในชีวิตของตัวเขาครับเชตโฮมเกรนถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทักษะสูงส่งมากมายนะครับการเล่นของเขาหลากหลายมิติมากๆว่าจะเป็นการป้องกันปากห่วงการยิง สาม คะแนน ถ้าเกิดสร้างปัญหาให้กับทาง twolves ได้อย่างต่อเนื่อง และยังมีการข้ามเข้าไปเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษการโพสต์วงในการยิง สาม คะแนน ตัวของเขาจะต้องเล่นให้ดีกว่าในซีรีส์ที่ผ่านมา ปัจจัย X ฝ่ายไหนทำผลงานได้ดีกว่า อาจจะทำให้ทีมของตัวเองมีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะได้มากขึ้น ทั้งหมดทั้งปวงครับ การที่ โอ เค ซี นะครับสามารถผ่าน Denver Nuggets ในรอบที่ผ่านมาได้ ส่วนตัวมองว่าประสบการณ์การเติบโต อะไรหลายต่อหลายอย่างของ โอ เค ซี Thunder เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆนะครับ และดีไม่ดีเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์มีโอกาสที่จะรับ เอ็ม วี พี ของตัวเองก่อนแข่งเกมหนึ่งก็เป็นไปได้นะไม่แน่เชื่อ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดทาง twolves ไม่ได้มีเกมที่แบบเป็นระดับเกรด A จริง ๆ นะครับ ชนะ โอ เค ซี ยาก ในฤดูกาลนี้ โอ เค ซี แข็งแกร่งจริง ๆ ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับที่น่ากลัวมาก ๆ ส่วนตัวจึงขอเลือก โอ เค ซี Thunder นะครับ เอาชนะ twolves ไปได้ สี่ ต่อ สอง ไม่ถึงเกม เจ็ด ด้วย พวกเขาจะต้องเข้าสู่ NBA Final สำเร็จครับ
โอ้โห ไม่ถึงเกม เจ็ด ด้วยเหรอคะ
ไม่ถึง
แอดมินได้ฟังดูแล้วเนี่ยมั่นใจในเชแล้วก็ โอ เค ซี Thunder มาก ๆ เลยนะส่วนตัวตัวเองเนี่ยก็มั่นใจใน
มาก
twolves แล้วก็แอนค่ะ เพราะว่าในฤดูกาลนี้พวกเขาแข็งแกร่งมากทีมของพวกเขานะคะ สร้างมาเพื่อรับมือได้กับทุกทีมค่ะแล้ว
นี่คุณสวนผมทุกคู่เลยเหรอเนี่ย
เอาแน่นอนดีส่วนทุกคู่เลย แล้วยังไม่พอนะคะ คือความเป็นแอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์ดึงดูดแฟนบาสมาก ๆ เลยค่ะ แล้วตูนก็เชื่อค่ะ ว่าไหน ๆ แล้วเนี่ยแอนก็เขี่ยทั้งเลเกอร์ทั้งเลบรอนตกไปแล้ว ทั้งวอริเออร์ทั้งสเตฟตกไปแล้วค่ะ ดังนั้นในเมื่อสู้แอนไม่ได้ตูนก็ต้องเข้าร่วมกับแอนเลยค่ะ <laughs> ตูนเลือกแอนค่ะ สรุปนะคะ นัดชิงสายนี้เราสองคนเนี่ยเลือกไม่เหมือนกันเลยค่ะแอดเอเลือกนิวยอร์ก knicks คือ โอ เค ซี Thunder ส่วนตูนค่ะเลือกเพเซอร์กับ twolves เดี๋ยวเรามาวัดกันเลยดีกว่าค่ะที่ผ่านมาที่เราเลือกเลือกนี่นะคะไม่ได้เราลืมไปเรามาวัดกันนะชิงสายนี่แหละเพราะว่าเราสองคนเนี่ยเลือกกันคนละทีมเลย
ดีมาก จัดไป
ที่ผ่านมาปากกามันหักกองกันไปหมดเลย ก็ให้มันผ่านไปเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะนัดชิงสายนี้เพื่อนๆเลือกใครที่จะเป็น สอง ทีมที่เข้าสู่เวทีสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ นั่นก็คือ NBA Finals คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ปีกล้าขาแข็งนะเดี๋ยวนี้